สวัสดีครับ มาดูวิธี Reset Wi-Fi Access Point ของยี่ห้อ UniFi นะครับสำหรับใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่จะเป็นรุ่น UAP AC M นะครับ จะเป็น Outdoor นะ เขาจะมีปุ่ม Reset อยู่ข้างในตรงนี้นะครับ หลายๆท่านก็อาจจะพอเห็นแล้วแหละ แต่ว่าผมอยากจะเอามาแนะนำอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่เอาเร็วๆนะครับ การกดปุ่ม Reset มีอยู่ สอง โหมดนะครับ โหมดแรกคือการ Reboot ก็คือกดครั้งเดียวจะเป็นการ Reboot ส่วนกรณีที่ สอง ก็คือถ้าเกิดคุณต้องการ Reset เป็นค่าโรงงานนะครับ ให้คุณกดค้างมากกว่า ห้า วินาทีนะครับ แล้วสังเกตที่ไฟสีฟ้า ลองสังเกตนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูชัดๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ไฟจะเปลี่ยนเป็นสีขาวตรงกลางครับ แล้วก็ไฟดับ รอเข้าบูตก่อนนะครับ อ่า ไฟขึ้นมาแล้ว รอสักพักใหญ่ๆนะครับ ตัวอุปกรณ์ก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าพร้อมกับ Adopting ก็คือ Register กลับเข้าไปยัง Controller ซึ่งอยู่ใน Network เดียวกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีการ Factory Reset แต่ว่าบนเซิร์ฟเวอร์นั้นยังอยู่นะครับ เขาก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิม เข้าไปที่เดิมนะครับ ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะให้เขาไม่ Register เข้าไปเอง ให้คุณลบตัวนี้ออกจาก Wi-Fi Controller เสียก่อนนะครับ ส่วนวิธีลบนั้นก็คือเข้าไปตรงอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ไป forget เป็นการ remove เขาออกจาก Network นั่นเอง แล้วค่อย Factory Reset ซึ่งปกติแล้วการที่เราลบออกจาก Network เขาก็จะมีการ Factory Reset ตัวเอง หลังจากนั้นค่อยปิดเครื่อง ก็จะเป็นการ Reset เป็น Factory Reset ด้วย แล้วก็ลบออกจาก Network ไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคนที่ต้องการ Reset แล้วก็ส่งต่อให้ลูกค้านะครับ กรณีที่ตัว Access Point เชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์อยู่ หากต้องการ Reset ที่เป็นค่าโรงงานนะครับ แนะนำให้เข้าไปที่เมนู Setting ของแต่ละตัว Access Point แล้วก็ไป Forget ดีกว่า เดี๋ยวผมจะ Forget ให้ดูนะครับ ผม Forget ไปแล้วก็มีค่าเท่ากันกับการกดปุ่ม Reset ค้างเลยนะครับ พอเขาซิงก์กันแล้วไปเจอว่ามีการสั่ง Reset เขาก็จะลบตัวเองออกแบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนตัวเองเป็นค่าเริ่มต้นโรงงานพร้อมกับแสดงไฟเป็นสีขาวนะครับ เท่านี้ก็เป็นการรีเซ็ตอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ หลังจากที่รีเซ็ตอย่างสมบูรณ์แล้วไฟจะเปลี่ยนเป็นกระพริบรอการเชื่อมต่อนะครับ ถ้าเราเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จะเห็นว่ามีการพบตัว Access Point ขึ้นมา หนึ่ง ตัวเหมือนในตอนแรก คุณสามารถกด Adopting เพื่อเพิ่มได้เลยนะครับ ก็แนะนำใช้วิธีนี้กรณีที่เราทดสอบเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะส่งลูกค้าก็ให้เลือกเป็นการ forget ดีกว่าน่าจะสวยงามนะครับ ไม่ต้องกดปุ่ม reset ก็ได้นะครับ